สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะพามาติดตั้งกระจกทรงสี่เหลี่ยมแบบตัดแสง สั่งมาจาก Shopee เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในกล่องเขาแถมอะไรมาบ้าง มีกระจก2อัน แบบตัดแสงสี่เหลี่ยม จะออกสีฟ้าๆหน่อยนะ
แล้วก็มีโน้ต5อัน พร้อมลูกยาง2อัน ลูกยางเนี่ยไว้ครอบโน้ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกระจกกัน
ดูตัวกระจกกันครับ เป็นสีดำนะ มันมีหลายแบบนะ ผมสั่งสีดำมา แบบเคฟลาก็มี มีตัวปรับ แล้วก็หมุนได้ ปรับหมุนได้ เดี๋ยวลองปรับหมุนดูหมุนเพิ่มระยะความยาวได้
ตรงโน้ตหกเหลี่ยมเนี่ยสามารถปรับขึ้นปรับลงได้ เนี่ยตรงเนี้ย
ลองหมุนดู โอเค ใช้ได้ ต่อมาครับ เดี๋ยวมาดูน็อตเบอร์อะไรเนี่ยน่าจะเบอร์12แต่นี้หัวมันเป็นหกเหลี่ยมนะ มียางครอบรถมาให้2อัน น็อตทั้งหมด5อัน เดี๋ยวมาลองใส่ยางดูดิ ใส่ได้ไหม โอ้พอดีเป๊ะ ฟิตเลยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับ คือโน้ตที่แถมมา มันใส่ไม่ได้ 5 อันเนี่ยใส่ไม่ได้สักอันเลย ผมก็เลยเอาไอ้โน้ต กระจกอันเดิมที่ผมเคยใส่ เนี่ยของกระจกตัวนี้ที่แถมมาใส่แทน ไอ้ตัวนั้นมันใส่ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร ดูร่องเกลียวแล้วก็อะไรก็เท่ากันหมดนะ แต่มันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมาลองเทียบกันดู ขนาด ตัวที่แถมมาเหมือนจะเล็กกว่านิดนึง แต่ร่องอะไรดู ก็ไม่ต่างกัน แต่มันใส่ไม่ได้นะ เนี่ย ตัวเนี้ยใส่ไม่ได้ ผมก็เลยเอาอันเก่ากับตัวเนี้ยมาใส่แทน อันเก่าความยาวกว่านิดนึง หัวใหญ่กว่านิดนึง ตรงเกลียวดูไม่ออกเลย แต่มันใส่ไม่ได้นะตัวใหม่ ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะว่า5อันนะใส่ไม่ได้เลย เรามา ประกอบกันต่อ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองจัดทรงดู ว่าทรงไหนจะใส่แล้ว จะหล่อไง เนี่ย อันนี้แบบที่2 เมื่อกี้แบบที่1นะ แบบ2แบบตั้งดู แบบลองตั้ง อันนี้แบบที่3แบบ ตัวนี้จะกางออกน้อยหน่อย แบบแรกจะกางออกแบบ กว้างๆอ่ะ แบบเยอะเลย จะได้มุมมองที่กว้างกว่า อันนี้แบบที่3นะ แบบยังไม่ได้กางกระจกออก อันนี้กางกระจกออก ตัวนี้แบบ แนวตั้งดู ลองมา3แบบแล้วผมว่า แบบที่ไม่กางกระจกออกแบบเนี้ยดูดีสุดแล้ว แต่ มีแต่ด้วยนะ คือมันมองไม่เห็น เนี่ยเราต้องมีตัวช่วย ต้องใส่กระจกมองมุมด้วยครับ ถึงจะมองเห็น
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย มาดูมุมมอง ซ้ายขวา โอเคครับ มองเห็นขึ้นเยอะเลย จากที่แบบว่า มองไม่เห็น เดี๋ยวเรามาลอง ดูมุมข้างหน้าบ้างว่าเป็นยังไง มาดูมุมมองหน้ากัน ผมว่า ถ้าแบบพับเข้าแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้ากางออกมันดู ทรงไม่สวยอะ เนี่ยแบบนี้ทรงสวยกว่า ทรงสวยสุดแล้วแบบนี้ แต่ข้อเสียคือมันมองเห็นน้อย มุมมองในการมองอ่ะมัน สู้แบบกางออกไม่ได้ ผมก็เลยต้องติดกระจกมองมุมช่วย เดี๋ยวมาลอง ขี่รถดูว่ามุมมองการมองเห็นนะ มันจะกว้างไหม มันจะชัดไหม ใช้งานได้จริงหรือเปล่า โอเคครับ จัดว่าแจ่มเลยตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรูปมุมด้านหน้าและด้านหลังกันว่าทรงออกมามันจะสวยไหม มาชมกันเลยครับ